เจอเข้ามาก็เจอเลย โอ้ย เอ้ย พี่น้องไทยตาม
ป้าดเสียง
สวัสดีครับหนุ่มต้นคนอุบลครับพี่น้อง มาครับสาวเล็กครับ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดครับ
นี่ไงเขามากับขอเลย
โอ้เพิ่งเจอเขามาก็เจอเลย เก็บ
บาย
ดอกแหลกแหกหมานพี่น้อง
แต่เขามา
อืม
อ๋อเป็นงู
หาเบิ่งหลอกๆก็เป็นเพื่อนมีหมูมัน เห็นเขาลงเฟซลงหยังวะ ก็จังมีแต่เห็ดระโงกเนาะเล็กเนาะลง โอ้ยหักจ่อยโอ้ย
ใช่เฮ็ดอีก เฮ็ดผงยังไง
ให้เอาไปเสียนเห็ดมันเบิ่งตัว
เฮ็ดผงคมบ่
บ่ ทำไมเราเบิ่งล่ะเด็ก นั่นดอกเสื้อออกตัวเท่าเนี่ยน่าไม่ติด
บ่แม่นเฮ็ดผงคมบ่ คม
โอ้
ได้
เฮ็ดเป็นไง
เฮ็ดผงยังไง
โอ้
เฮ็ดผงเขาไม่เฮ็ดผง
เฮ้ยเบิ่ง
แต่ว่าเขาเอาปีกาย
เออแสบเลย
อืม
เอา คือคืออยู่ปาก
เฮ็ดผงคมออกแล้ว
บ่บ่ผมมัน
ขี้คร้านไปตุ่ม
แม่น กว่าสิได้กินสามน้ำ
เฮ็ดผงมันเสียบเลย
เห็ดเผิงหยังเนาะพี่น้องเบิ่งซอยกันนี่เด้อแต่ว่าแกงแซ่บๆ
เดี๋ยวนั่นนะ เดี๋ยวก็ดีกิน
เอิ้นเห็ดเผิงหยังบ่ เฮาก็บ่ฮู้แต่ฮู้แต่ว่าแกงแซ่บ
เพราะว่าเคยแกง
เคยแกงกินอยู่ปีกไก่ นี่
นี่เดี๋ยวเราหาเฮ็ดผงกันนี่แหละ
อะไร
มันจะติด
จุ่มอยู่พี่น้อง โอ้ คือคือคือพี่น้องเอ้ย
บ่ได้เฮ็ดละโงกเอาเฮ็ดผงโอ้
แล้ว เฮ็ดจังได
เฮ็ดผง
บ่
น้ำอย่างไร ที่เช้าหมดเหลือเกิน กินหนึ่ง กิน
ดอกเป็นเวิ้งเป็นหมูเนาะ
กระจายเป็นหมู่
โอ้ย
นุ่ม
เด็ดหลอดสายตามาได้จังเลย
นุ่มต้นกาย
มันต้นย่างกายพี่น้องเอ้ย
สองดอก
<laughs> แต่ก็ยังเห็นอยู่
เสือที่เขานี่กันน่ะ เสือมันสิเห็น
เอามา เฮ็ดเผิงเฮ็ดเผิง
โอ้ยดอกมีค่าหัก
โอ้ย
มันหน่อยนึง
ไม่ใช่มัน
กินซะ เอาไปดอกงามเลย
มีแต่ดอกงามพี่น้องเอ้ย
ไปหาหน่อย
บรรยากาศ ป่าแถวบ้านนั่นก็ครับพี่น้อง โอ้ยนี่พี่น้อง เอ้ย
เฮ็ดเผิงมันแกงเสียอยู่เลย
นั่นดอกหนึ่งต้นอ่าง
ไปบ้านมาเรียน
ย่างไปอีกคุณ คือกันก็ใบใหม่เห็นอยู่
มันคือใบใหม่เขาได้แม่มาเห็น ใช่
โอ้ยนี่ที่เหยียบให้เบิ่งนี่
นี่มันมาเห็น
สีคือยังไปตองสาดเลย
มันจะได้เห็นมันเป็น
เรื่อง ก็เห็นพี่น้องเอ้ย มาเด้อคนเอ้ย พี่น้อง โอ้พี่น้องเสล็กคนอยู่ กับผมไกลๆอยู่ งานก็เราฟังพี่น้อง นะครับ สาวเล็ก เสือแดงๆคนละยางมั่วอยู่นะมัน ลุ่นไปยาวๆพี่น้องลุ่นไป ใช่เห็ดเผิงยังว่าพี่น้องเบิ่งนี่ นี่พี่น้องเห็ดเผิงยังแล้วดอกดำๆนี่พี่น้อง
เคยเคยมาเอาอยู่
แต่ว่าเคยแกงอยู่แต่ว่า
จำชื่อบ่ได้
เออ แสบแสบ
ก็ได้บนมาไปก็บ่
เข้าไปอยู่เนาะพี่ไก่เนาะ
ดอกหน่อย
เอาไมโครขุดขึ้นมาครับ เออเห็ดปวกอีหลี
ดอกเลย
เห็ดปวกฝนดอกเนี่ยมันมีดอกเดียวอันนี้เห็ดอันนั้นเล็กนะ ห้านข้างๆให้หน่อย นั่นน่ะ แม่นอยู่
บ่แม่น
แม่นอยู่ดิ
อืมบ่รู้คือกันบ่แน่ใจก็บ่เอาเด้
ใช่ปะ
มันสิเป็นแข็งๆนี่บ่แม่น ก็บ่ได้เอาเลย
เอาครับสาวเล็กเจอแล้วครับ
เห็ดผึ้ง
ดอกมันบานเนี่ยผมรู้จัง
อืมมันบาน กินได้ มีดาแบบเดียวกันเลยเบิดก่อน
เบิดแล้วบ่
มีดอกเดียวเด้อ
ดอกขาวก็ขาว อ่ะไปยาวๆ เฮ็ดตายเบื่อบ่
ไม่ได้เก็บไปเลย ยังไง ไม่ดีไม่ได้ ไม่
ยุ่งหลายเด้อพี่น้องกันเขามาในป่าก็ ถ้าอยากกันยุ่งมานำนี่เด้อ
เป็นอุ้ย ได้
หึ
นี่ไง
ยังอ่ะ
แล้ว
โอ้เดี๋ยวเด้อ เราเรียกพอให้น้องงพี่น้อง เอาครับโอ้ย มาอะไรครับดอกนึงครับโอ้ย จุนพูน เขาจุนพูนพี่น้อง
ตื่นกัน ค่อยๆไป
หาบังใครหาบังใคร
ปั้นที่บอกเขามา เบี้ยของเขา
เกิดที่หลัง ยังมีเหลือให้เห็นอยู่พี่น้องเอ้ยขนาดมาสวยเลย สามสี่โมงเลย มันไปเรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดไตเบื่อพี่น้องตรงที่ เตาถ่านเก่าเขา อีตุ่มหมูพี่น้องนี่ ไอ้บ่เคยเห็น นี่ครับ พี่ตัวหมูพี่ตัวหมูอ่ะ
กินก็แกงหน่อไม้ก็แกงเห็ด
กินกับแกงเห็ดแกงหน่อไม้แซ่บแซ่บพี่น้อง เอาเบิด สอดออกมาสวนเขาเจ้าพี่น้อง <laughs> เล็ก เขาดงนี่ครับนี่นี่ ตรงตัวนี้เนาะเขาจะเข้าไป ไปหานี่ครับ อ๋อใส่เข้ามาแล้วพี่น้อง โอ้นี่นี่นี่เห็นเนี่ย มามามา เห็ดเพิงอันนั้นละ นั่นดอกหนึ่งมาละ นี่นี่ ครับอ๋อ สองดอกเนี่ยนะ ดอกงามพี่น้องเอ้ย
เห็นมันก็แกงเสียด้วยกัน
แกงนี่โอ้สุดยอดครับตัวนี้ เย่หนึ่ง โอ้นี่ดีครับโอ้ยพี่น้องเอ้ย นั่นดอกหนึ่งต้นนาน่ะ เห็นอยู่บ่เนาะ
อืม เป็นมันเฮ็ดถึง
นั่นเด้ต้นนาน่ะนั่น
ค่ะ
ไต่เท้าวันนั่น
อืม
โอ้
อืม
ปานว่าเห็นอยู่ดอกเออ
แต่เห็นมันอัน อยู่ตรงหา เอ้ยอันนี้ก็ถึง
ยังน่ะ เฮ็ดยัง ไปเอาบ่
ว่าโอ้
โอ้ย เฮ็ดไตเบียร์พี่เล็กๆเวียพี่โอ้
นี่ ไปเบียร์ ไปเบียร์
เฮ็ดเพิงกันอะไรครับนี่ อันเดียวกันนี่เนาะ
อืม
โอ้ยพี่น้องได้แกงกันพี่น้องวันนี้เอ้ยบ่ผ่านนะครับนี่ บ่ได้กินแหวแล้ววันนี้เฮา เดี๋ยว แกงพี่น้องเมื่อเรากินแซ่บๆเฮา ครับ แสดงว่ามองตรงนี้ใจต้องออก
อืม
อ้าวพอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นว่าเทวดาก็บ่ใจดำปานนั้นดอก เอาเหล็ก สายตาเราหาเห็ดตัวนี้บ่ค่อยเห็นปานใดเด้ครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไป
นั่นดิถ้าถึงก็ได้เอกอ่ะ
ขึ้นไปอีก
ย่างเข้าไปต้องพูด
มันคนละแบบ
พูดดีคุณ ย่างให้คุณดีคุณ ขวามือตรงไป
หัวมือตรง
นี่ละต้องโขกนี่ละเออนะ
หัวมือตรง
เออ
หัวมือตรง โอ้ยมื้อนี้คือบ่เมื่อยเว้ยมื้อนี้ เพิ่นได้เฮ็ดนะ
เพิ่น เพิ่นเห็นเห็ดเพิ่นก็บ่เมื่อยพี่น้องสาวเล็ก
มื้อใดบ่เห็นเฮ็ดก็ขาละ
บ่อยากให้แล้วเนี่ย แต่เบิ่งโอ้ดอกใหญ่เลยตัวนี้
เอามาอีก
ปวดหัวหนุ่มตรวจต้องใส่บ่ได้กินกาแฟพี่น้อง ใส่ ที่เพิ่งยังคือ
นี่ได้แบบเดียวกัน
บ่
เพียงแต่ว่ามันดอกยังบ่บานแฮงมันก็เลยเป็นสี
อืม สิมาเอาผีดอกนี่ครับ คือเด็ก เกิด แถวนี้ไม่จะเฮ็ดเผิงเนาะ ไป ฮะ จะเบิ่ง
แม่นอยู่แม่นอยู่
โอ้
กินมัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย จุ่มนี่ครับนี่ ถ้าเด็กมันก็เห็นอยู่เด้อเห็นว่ากระไดพี่น้อง
เป็นแม่เราเราเอาเอาแต่ดอกเดียวเราสิบ่เอาขาไปเก็บ
บ่
เราสิเด็ดเอาแต่ดอก จนสิบานเบิด
อืมแม่น แม่นบ่ มีคนเข้ามาเนาะ แม่นอยู่บ่
บ่ เฮ็ดอันนี้กินดูหลายเฮ็ดดูหลายเป็นตาม
อ่ะพี่น้องโอ้ใส่ใส่มาเบิ่งแหน่ นี่ครับพี่น้อง
เอาอยู่หม้องเดียว
เอาอยู่หมองเดียวเลยครับเกือบเต็มตาเลยพี่น้องเบิดเท่านั้นดอกงามปาน ดอกใหญ่ครับโชว์โชว์ขึ้นมา เล็ก โอ้ย สุดยอดพี่น้อง โอ้ย
จนสิบาน
สิบ้านถิ่นพี่น้องมีคนเขามาเห็นหรือเขาบ่เอาหูจักเห็ดบ่จัก เบิดจากนี้ก็ออกมาเลยคนหมานอยู่เด้อครับวันนี้ครับ ปวดบางทีคน เสือกจนตึง <laughs> โอ้
ไปเบิ่งเถอะ
คนไทย
อ่า
ฮะ
เพื่อนเอาอยู่
มองเร็ววะ ที่ละโงกยัง โอ้มันอยู่สนนู่นผลตัว เออมันบอกอยู่นี่เด้
นี่แหละ
เออพูดอยู่พุ่นแถว
นะ
ทางไปน้องแขนน้องผลตัว กำลังสิย่างออกจากป่าพี่น้อง หมูมันก็อยู่แถวเนี้ย
โอ้มันมาแล้วยิ้มโผล่
หมอหน่อยเอาเบิดแล้วบ่เหลือตาเท่าบ่จัก
แต่ว่าจะง่ายดีเฮ็ดอาหาร
มันคือใบไม้
แต่มันสีเดียวกับใบไม้ แต่ตาบดีมันจะบดี
ระหว่างทางเขากำลังสิย่างออกพี่น้อง เก็บเอาเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อย
โอ้
เห็ดละโงก
สาวเล็กตื่นเต้นขนาดพี่น้อง
เห็ดไข่ เกือบมันบ่เขามาเบิ่ง เพราะว่าพี่กายเหมือนอันเคยเคยเอาอยู่มือนึง
ออกมาจากป่าแล้วพี่น้องสาวเล็ก
อยู่หนัง
นี่ โอ้ออกมาแล้วพี่น้อง
อยู่ฝั่ง
เดี๋ยวเขากำลังสิย่างไปหารถพี่น้อง โอ้อยู่ฟังนู่น คนละฝาก
ไม่ใช่แบบนั้น
นั่นคือแล้วกัน
ว่ามันแต่ว่ามันก็เดินออกมา
นี่เด้รถนี่เด้รถเอา
พี่กายว่ามันอยู่ตัวน่ะ
น้ำขางทาง
ก็ถึงเลย
เออ
ที่ฟังนั่นบ่
โอ้นอ้อมไปพูด
นี่นะ คิดว่าไง
หึ
ว่าไง
โอ้แม่น เสื้อนี่นะพุ่นขวมมาแต่สวนจานปลาหมด
น้ำทางจริง
อย่างทางเมื่อแล้วพี่น้องล่ะ
เพื่อขอหาเห็ด
โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องหนุ่มต้นคนอุบลนี่เด้อพี่น้องเด้อ ภารกิจวันนี้สำเร็จอยู่ครับหาเห็ด หนึ่งเดียม เต็มตาพี่น้อง
เต็มอีกเลย
เต็มตาเต็มตา นี่ครับผลงาน ไปก็เสาเล็กมานี่ครับพี่น้องเห็ดระโงกเลยจะบอกว่าหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก รวมของใครเลยพี่น้องแล้วก็เห็ดเพิง เห็ดเพิงอัน อิหยังก็คือ คือ
อันนี้ก็เอิ้นเห็ดผึ้งปูน
เห็ดเพิงปูนเนาะ ตัวตัวเล็กแดดเห็ดเพิงตัวแกงแซ่บแซ่บพี่น้อง อ่าเสาเล็กคนหลางก่อนเนาะจึงสิแกงเนาะบัดนี้
เห็ดผึ้งสับ ของ เห็ดเพิ่งเห็ดเพิ่ง
อืม ใส่ละโงกอีกแล้วนี่ อืม นี่ครับพี่น้อง อืม อืม
ฮ้อน <laughs>
อืม ก็แบบ
อ่ะสดสดสด ป๊าดเสียง
สุดยอดพี่น้องมาได้กินข้าวกันพี่น้องแกงเห็ด
ข้าวเที่ยงข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงครับข้าวเที่ยง เอ๊ะ เออเฮ้เฮ้ อืม อืม สุดยอดพี่น้องมามากินข้าวกันครับ
เอาไปเพิ่งเลยตัว อืมข่อยหาเห็ดระโงกบ่พอ
กินข้าวเที่ยงกันนะพี่น้องเด้อ นะครับเบิ่งซาเล็กมัน สดคำใหญ่ๆเบิ่งครับนี่
ใหญ่ยัง
มับ ยังไง
อืม อร่อย
สมกับอยากไปหาอยู่ครับมื้อนี้ได้กินส้มใจแล้วครับนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนุ่มต้นคนอุบลน้ำเนยนะครับเด้อพี่น้องเด้อ
ดอกเดียว
อ่ะเดี๋ยว กินข้าวเที่ยงกันนะพี่น้องเด้อแกงเห็ดครับ เดี๋ยวหนุ่มต้นก็อยาก จบคลิปสำนี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ